สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทางช่องทำไมวา Channel นะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับซึ่งอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition 0.14.0 เอ้ย 0.14.3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างตู้เย็นภาค 2 นะครับไปดูกันเลย ก็เรียนไปเยอะอยู่ ก็เอาแบบนี้ไป คนทักมาว่าไม่ทำแต่พื้นที่โล่งอะอย่างเงี้ย ผมก็จะทำให้ดูเลย นี่ดูตัวดูตัว ผมบินก่อน นะฮะ โอ้กว่าจะหาที่ได้ครับนานอยู่แป๊บนึงปั๊บ กว่าจะหาที่ได้นะครับ โคตรนาน ตู้เย็นภาคสอง เอาเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเป๊ะโชว์เลย เหมือนเดิมมาก แต่มันจะมีเพิ่ม redstone เข้ามา เพิ่มแค่ redstone นะ อื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มใช้วงกลมดูดีๆด้วย ผมขอตั้งชื่อมันว่าบอก กบยิงนะครับ เราต่อไปวางนี้ครับ แป๊บนึงลืมเตรียม อาหาร ที่เราจะใช้ผมขอใช้เป็น เนื้อไก่เหมือนเดิม นะครับ ต่อไปวิธีที่เราก็ทำเหมือนเดิมนะอย่างนี้ แต่เห็นมันจะเพิ่มแรงขึ้นกว่าเดิมเมื่อกี้เท่าที่ผมคำนวณนะ อย่างนี้ครับ ก็ทำอะไรรอบๆตู้เย็นไว้ ไม่รู้นะมันจะได้ป่ะเนี่ยทำครั้งแรกนะ มันจะเป็นตู้เย็นยักษ์หน่อย ก็อย่างนี้นะครับ ก็กดใส่ประตูลงไป เลยอย่างนี้ ต่อไปใช้ redstone นะครับปักไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ อ้าว ลืมที่กดอ่ะ เราก็ใช้ที่กด ที่กดนะครับ ปักลงไปอย่างนี้อ่ะ เรามาดูว่าเปิดได้อ่ะ เปิดได้เห็นไหม แล้วก็ใส่แกงไปให้หมดทั้งอัน ใช่ไหมวะ ใส่กล่องนี้หมดแล้วนะเราจะมาลองเปิดดู อู้ เหมือนเดิม เห็นไหมได้แค่อันเดียว กดได้ไหม แป๊บหนึ่ง อ่ะกดกดอีก กดอีกกดอีก กดเดี๋ยวนะ นี่คือตู้เย็นภาคสองของเรานะ เห็นไหมเห็นไหม คลิปนี้ก็สนุกนะครับ อุ้ย นี่คือโฉมหน้าของ ตู้เย็นภาคสองนะ โอเค วันนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ ใคร กด subscribe ผมด้วยนะครับ ลืมไปแล้วพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ